ทีนี้เนี่ยไปดูในฝั่งเพื่อไทยหน่อยวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยนะคะก็พูดถึงนายชัยธวัชตุลาธนเนี่ยนะคะผู้ช่วยหาเสียงนายกผู้สมัครนายกอบจ.อุดรบอกว่าผมเนี่ยว่านายชัยธวัชเนี่ยนะหลังโดนตัดสินเนี่ยเปลี่ยนไปมากไม่ตอบโต้เรื่องนโยบายแต่กลับชกใต้เข็มขัดอันนี้ไม่แฟร์นะคะ ขยายความอย่างนี้นะคะนายพร้อมพงศ์บอกว่าที่นายชัยธวัชเนี่ยออกมาอัดนายทักษิณเรื่องปราศัยช่วยหาเสียงที่อุดรว่านายชัยธวัชสวนทุกประเด็นที่เห็นช่องเรื่องนี้ในมุมของตนเนี่ยมองว่านายทักษิณก็แค่เอานโยบายมานำเสนอจะทำได้จริงหรือไม่ก็คงต้องให้ชาวอุดรเป็นคนตัดสินนายทักษิณเป็นนายกมา2 สมัยพูดได้ทำจริงเรื่องนี้ประชาชนคงทราบดีการปราศัยช่วยหาเสียงจะด้วยสีสันหรืออะไรก็ตามแต่มันก็คงต้องมีกระทบกระทั่งคู่แข่งบ้างก็เหมือนนักกีฬาแต่ว่านายชัยธวัชเนี่ยกลับออกมาอัดเรื่องไม่เลี้ยงหลานแล้วเหรอลามไปตู้ห่าวยาโยงไปชั้น14ว่าอย่างนี้และประโยคนี้แหละค่ะที่เขาบอกว่าผมว่านายชัยธวัชเนี่ยหลังโดนตัดสิทธิ์เปลี่ยนไปมากไม่ตอบโต้เรื่องนโยบายแต่กลับชกใต้เข็มขัดผมว่าไม่แฟร์สิ่งที่นายชัยธวัชพูดนายทักษิณคงไม่ออกมาโต้กลับแต่ผมอยากให้นายชัยธวัชคิดถึงสโลแกนพรรคเดิมของท่านที่โดนยุบไปที่บอกว่าจะทำการเมืองใหม่อยากให้สู้กันด้วยนโยบายจะดีกว่าส่วนนายพิธาที่ฟาดทุกดอกก็ไม่ได้ต่างอะไรกับที่นายชัยธวัชทำเหมือนแผ่นเสียงตกร่องทั้งคู่พรรคของท่านยังไม่มีโอกาสได้เข้าบริหารประเทศสิ่งที่คาดคิดไว้ว่าใช่จะทำได้ทุกเรื่องนะคะ
อืม
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าการทำงานของรัฐบาลเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นกันอยู่นะพอเริ่มจะตั้งหลักได้เนี่ยก็ต้องมาเริ่มกันใหม่หลายๆเรื่องก็อยากจะฝากให้คิดว่าถ้าพิธาเนี่ยมัวแต่ย้อนอดีตขาดการอนาคตประชาชนจะจับต้องอะไรได้สู้กันด้วยนโยบายเถอะอย่าไปพูดเรื่องเก่าๆเลยบ้านเมืองกำลังจะเดินหน้าอย่ามัวแต่ถอยหลังลงคลองกันพอดีนี่นะคะก็เอาง่ายๆบอกว่าคุณชัยธวัชนี่เปลี่ยนไปนะ
อืม
ดูแบบไม่ตอบโต้นโยบายกับชกใต้เข็มขัดส่วนก็ยังฝากไปถึงคุณพิธาบอกว่าเลิกพูดย้อนอดีตเรื่องเก่าๆได้แล้วบ้านเมืองจะเดินหน้าส่วนเรื่องที่นายทักษิณชินวัตรเนี่ยไปช่วยหาเสียงที่อุดรนะคะก็มีพูดติดมานิดนึงบอกว่าก็มีการตั้งข้อสงสัยเหมือนกันว่าจะมีบรรดาพวกนักร้องจับผิดเรื่องครอบงำพรรคครอบงำนายกครอบงำรัฐบาลแบบเร่งไม่เลิกเนี่ย
ค่ะ
จะมาร้องอีกไหมเขาก็บอกว่าเลิกทำเถอะเพราะว่ามันไร้สาระ
อืม ค่ะทีนี้เนี่ยไปดูการวิเคราะห์ของดร.ณัฐวุฒิวงศ์เนียมหน่อยนะคะหรือว่าดร.ณัฐค่ะเป็นนักกฎหมายมหาชนนะคะก็แสดงความเห็นเกี่ยวกับกรณีที่นายทักษิณเนี่ยไปขึ้นเวทีช่วยหาเสียงให้กับผู้สมัครที่อุดรธานีนะคะทีนี้เนี่ยตัวของดร.ณัฐนะคะก็มีการวิเคราะห์ไว้บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะการที่นายทักษิณเนี่ยยกทัพไปช่วยหาเสียงที่อุดรถึงแม้ว่าจะเกณฑ์คนไปฟังเยอะแต่ถ้าคะแนนสวนทางไม่ชนะขาดอันนี้กระทบกับสนามใหญ่แน่นอนแถมยังมีการยกวาทะที่ว่าถ้าจะเลือกทักษิณให้เลือกเบอร์2เนี่ยบอกอันนี้ระวังทำคนหลงผิดโทษเนี่ยถึงติดคุกเลยนะโดยระบุบอกว่า การยกทัพของพรรคเพื่อไทยไปหาเสียงในสนามการเมืองท้องถิ่นของอุดร ซึ่งอุดรเนี่ยในทางการเมืองถือว่าเป็นเมืองหลวงของเสื้อแดงใช่ไหมคะ และการปลุกกระแสเสื้อแดงชนกับเสื้อส้ม เป็นการวัดพลังมวลชน ระหว่างฝ่ายเสื้อแดงกับฝ่ายส้ม โดยนายทักษิณเนี่ยได้นำทัพไปปราศัยด้วยตัวเอง โดยมีวาทกรรมทางการเมืองบอกว่า ถ้าจะเลือกทักษิณให้เลือกเบอร์2ทีนี้เนี่ยการวัดพลังมวลชนเสื้อแดงหากพิจารณาจากวิดีโอที่เผยแพร่กันเนี่ยจะเห็นว่ามีมวลชนจำนวนมากมาฟังปราศัยในทางการเมืองคะแนนเสียงเลือกตั้งกับการเกณฑ์ผู้คนมาฟังปราศัยเนี่ยล้วนแต่เกณฑ์ผู้คนมาฟังจากหัวคะแนนตำบลหรือว่าจากอำเภอต่างๆทั้งนั้นแต่ในการออกเสียงเลือกตั้งประชาชนผู้มีสิทธิ์เนี่ยจะเลือกหรือไม่อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งส่วนใหญ่ผลคะแนนกับประชาชนที่เกณฑ์มานั่งฟังเนี่ยน่าจะสวนทางกันเพราะตัวแปรอยู่ที่ค่าหัวดร.ณัฐว่าแบบนี้นอกจากนี้นะคะยังบอกว่ากระบวนการตัดสินใจเลือกผู้สมัครในการเลือกตั้งนายกอบจ.อุดรธานีนั้นจะต้องแยกแยะระหว่างเขตเมืองกับเขตชนบทด้วย มันเหมือนกับทฤษฎี2นคราประชาธิปไตยเพราะประชาชนในเมืองย่อมใช้ดุลพินิจในการเลือกผู้แทนของตนได้เป็นช่องสีส้มก็จะได้เปรียบเข้าถึงเขตเมืองแต่เพียงพล้ำในเขตชนบทเพราะในพื้นที่ชนบทใช้ระบบอุปถัมภ์อยู่ที่หัวคะแนนโดยเฉพาะการเลือกอบจ.คุมทุกอำเภอทุกตำบลทุกหมู่บ้านโดยเฉพาะฐานการเมืองของอบต.เทศบาลผู้บริหารท้องถิ่นหรือว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองต่างๆอันนี้คุมคะแนนเสียงให้อีกทอดหนึ่งสำหรับแชมป์เก่าย่อมได้เปรียบทุกช่องทางดร.ณัฐพูดต่อบอกว่าอย่างไรก็ตามนะหากว่าผลการเลือกตั้งนายสราวุธผู้สมัครสังกัดพรรคเพื่อไทยแพ้เลือกตั้งหรือว่าจะชนะแบบหืดขึ้นคอหรือชนะเสียงไม่ขาดก็ตามอันเนี้ยย่อมมีผลกระทบต่อพรรคเพื่อไทยโดยตรงซึ่งความคาดหวังที่จะกวาดที่นั่งไม่น้อยกว่า200ที่นั่งทันทีเนี่ยเป็นเพียงฝันกลางวันเพราะผลโพลความเชื่อมั่นของรัฐบาลแพทองธารเป็นเพียงผลโพลที่ปั่นกระแสนอกจากนี้ยังบอกว่าวาทกรรมทางการเมืองที่บอกถ้าจะเลือกทักษิณให้เลือกเบอร์2อันนี้มีผลย้อนสอนเข้าหาตนเองแน่นอนซึ่งหากพิจารณากฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นมีโอกาสถูกร้องเรียนว่าหาเสียงโดยหลอกลวงให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครซึ่งจะเป็นไปตามมาตรา 65 วงเล็บ 5 ตามพรบเลือกตั้งท้องถิ่นนะคะซึ่งมีโทษจำคุก 1-10 ปี ปรับ 20,000 ถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนอกจากนี้ ยังมีการเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง 20 ปีด้วยตามมาตรา 126 ของพรบเลือกตั้งท้องถิ่นซึ่งอันนี้ผู้สมัครอาจได้รับคำวินิจฉัยให้เป็นการเลือกตั้งที่ไม่สุจริตก็คือเป็นใบเหลืองอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยกตัวอย่างบอกว่าถ้าไปถอดบทเรียนการเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีอะค่ะที่ไปขึ้นหาเสียงให้กับนายชาญพวงเพชรในงานบวชลูกชายของนายกฤษดาหรือว่านายกเบี้ยวที่เป็นนายกเทศมนตรีธัญบุรีน่ะตอนนั้นก็โดนเชือดใบเหลืองมาแล้วครั้งหนึ่งครั้งนี้มาในนามผู้ช่วยหาเสียงของนายสราวุธอันนี้ก็ถือว่ายังไม่เข็ดหลาบหรือเปล่าเพราะว่ามันก็เคยมีแผลมาแล้วครั้งหนึ่งมีบทเรียนมาให้เห็นแล้วและครั้งนี้ก็มีโอกาสที่อาจจะโดนซ้ำนะคะ
เนี่ยก็ เป็นการมองนะคะการเลือกตั้งนายกอบจ.อุดรธานีที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้นะคะก็ถ้าดูแล้วอย่างที่บอกว่าสนามนี้เนี่ย
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนที่ มันมีการต่อสู้กันอย่างรุนแรงนะคะ
อืม
คุณผู้ชมไปดูเรื่องของภารกิจนายกแพทองธารกันหน่อยนะคะที่เดินทางไปประชุมเอเปกซึ่งก็ปิดฉากลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็นายกแพทองธารชินวัตรเนี่ยได้เล่าย้อนถึงประสบการณ์การเข้าร่วมประชุมเอเปกด้วยนะคะบอกว่าครั้งนี้ถือเป็นการมาเอเปกครั้งที่2ครั้งแรกเนี่ยเดินทางมากับคุณพ่อก็คือนายทักษิณชินวัตรตอนนั้นเนี่ยมาในฐานะผู้ติดตามของนายกเมื่อปี 2004 และปีนี้ 2024 ครบ 20 ปีพอดีกลับมาในฐานะผู้นำ แล้วก็นายกอุ๊งอิ๊งก็บอกด้วยนะคะว่ามาครั้งนี้ตื่นเต้นและแตกต่างจากตอนมากับคุณพ่อเพราะว่าต้องเข้าใจรายละเอียดการประชุมและหัวข้อการประชุมต้องพูดคุยให้ครบทุกประเด็นที่เป็นประโยชน์กับประเทศไทยเพราะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้เจอกับ ผู้นำมากมายขนาดนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็บอกด้วยว่ารู้สึกเสียดายที่สมัยมาประชุมเอเปกเมื่อปี 2004 กับนายทักษิณได้มีโอกาสจับมือกับผู้นำหลายคนแต่ไม่มีรูปถ่ายเลยเนื่องจากสมัยนั้นโทรศัพท์มือถือไม่เป็นแบบนี้แต่ยังดีที่นักข่าวถ่ายภาพไว้ตอนที่ลงเครื่องกับคุณพ่อนี่นะคะก็ย้อนอดีตเมื่อ 20 ปีที่เคยตามนายทักษิณเนี่ย ไปประชุมที่เวทีเอเปกด้วยนะคะส่วนเรื่องของการประชุมเอเปกเนี่ยที่ปิดฉากลงไปแล้วเนี่ยนะคะคือ มันก็มีที่เรื่องของนายกแพทองธารชินวัตรเนี่ยนะคะได้กล่าวเรื่องของ3แนวคิดเรื่องของการสร้างโอกาสสร้างความร่วมมือและปฏิญญากรุงเทพ BCG ที่ไทยเนี่ยพร้อมจะเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจสีเขียวแล้วก็เชื่อมั่นว่าการประชุมครั้งที่ 31 นี้เอเปกจะเป็นผู้นำในการสร้างอนาคตที่ยั่งยืนในโลกได้นะคะโดยการประชุมที่จบลงไปเนี่ยนะคะก็ หลังจากปิดก่อนที่จะปิดพิธีการประชุมครั้งที่31อย่างเป็นทางการเนี่ยคือนายกเนี่ยก็ได้ขึ้นไปกล่าวขอบคุณประธานาธิบดีเปรูแล้วก็ประชาชนชาวเปรูที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะทีนี้เนี่ยประเด็นสำคัญนี้นะคะยังได้พูดถึงแนวคิดในการสร้างความร่วมมือและก้าวไปสู่เป้าหมายที่ร่วมกันของประเทศสมาชิกเอเปกด้วยนะคะก็ย่อยเป็น3แนวคิดก็คือขยายความว่า 1เราเนี่ยจะสร้างโอกาสสำหรับทุกคนโดยสมาชิกเอเปกเนี่ยจะทำงานร่วมกันแบบไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังซึ่งแนวคิดนี้นะคะนายกบอกว่าจะเป็นสิ่งสำคัญที่สมาชิกเนี่ยต้องบริหารจัดการกับเศรษฐกิจในระบบที่สมาชิกสามารถตกลงร่วมกันได้แต่ว่าไทยนี่นะคะเข้าใจถึงความท้าทายของการบริหารการทำงานนอกระบบเนื่องจากไทยยังพบว่ามีแรงงานและธุรกิจขนาดเล็กมากกว่าครึ่งยังอยู่ในการทำงานนอกระบบนะคะอันนี้เนี่ยก็ได้ดำเนินการแก้ไขแล้วก็จะสนับสนุนแนวคิดในการทำงานให้เติบโตทุกมิติโดยการใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมรวมถึง AI เนี่ยเข้ามาทำงานร่วมด้วยนะคะทีนี้เนี่ยเรื่องของความร่วมมือของสมาชิกเอเปกเนี่ยก็ควรจะเพิ่มความเชื่อมโยงทางกายภาพและโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลในภูมิภาคด้วยอันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่นายกเนี่ยได้พูดไปส่วนแนวคิดที่2ก็คือบอกว่า ไทยเนี่ยมีแนวคิดส่งเสริมการบูรณาการทางเศรษฐกิจในภูมิภาค โดยมีเป้าหมายที่จะทำให้เขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิกเป็นรูปธรรม แล้วก็เพื่อส่งเสริมความยั่งยืนทางการค้า ดังนั้นเนี่ยนะคะการเตรียมพร้อมสำหรับเขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิกจะเสริมสร้างขีดความสามารถในประเทศสมาชิกได้ ซึ่งก็จะมีการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้ที่มีส่วนได้เสียทุกฝ่ายรวมถึง MSME แล้วก็กลุ่มบุคคลทุกเพศทุกวัยด้วยนะคะก็เชื่อว่า จะมีการสร้างสิ่งใหม่ๆ แล้วก็พัฒนาในโลกการเงินที่เรียกว่าสร้างสถาปัตยกรรม ทางการเงินขึ้นมาได้ที่สมดุลและก็ยืดหยุ่นนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสทางการค้าในการลงทุนอีกด้วย ส่วนแนวคิดที่ 3 ก็คือ เอเปกต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน ในการเข้าสู่เศรษฐกิจสีเขียวตามเป้าหมายที่เคยประชุมร่วมกันที่กรุงเทพก็คือ BCG ซึ่งไทยเนี่ยตั้งเป้าหมายชัดเจนนะคะในการที่จะเพิ่มสัดส่วนพลังงานสะอาด
ค่ะ
และก็พลังงานหมุนเวียน ตรงนี้เนี่ยแล้วก็เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ภายในปี 2065 อันนี้ก็สรุปมาให้ฟังประมาณนี้นะคะ
อืม
ในการประชุมเอเปกที่ปิดฉากลงไปแล้ว
ค่ะก็ตอนนี้ก็กำลังเตรียมเดินทางกลับไทยกันอยู่แต่ว่าขอทิ้งท้ายอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือนายกแพทองธารเนี่ยในฐานะที่เป็นประธานการประชุมกตร.ค่ะมีการนัดประชุมกตร.ครั้งที่10ในวันพุธที่20พฤศจิกายนนี้นะคะเวลาบ่าย 2:30 ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติวาระสำคัญที่นัดประชุมกตร.เนี่ยก็คือวาระที่4เรื่องที่4ก็คือการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจระดับรองผบ.ตร.ไปจนถึงระดับของผู้บัญชาการนะคะซึ่งที่ต้องจับตาคือว่าอันนี้จะมีการแต่งตั้งคนที่จะขึ้นมาแทนตำแหน่งของบิ๊กโจ๊กก่อนหน้านี้ด้วยไหมที่ตอนแรกก็มีการรอกันอยู่ว่าจะมีการอุทธรณ์หรือว่าจะยังไงกันก็เดี๋ยววันพุธนี้ก็น่าจะมีความคืบหน้าออกมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ